สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับในส่วนของการขาดดุลการค้าของสหรัฐนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ลดลงนะครับ มากกว่าที่คาดการณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งผลดีนะครับสำหรับในส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีไฮไลท์ในส่วนของตัวเลขการซื้อขายกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ก็ซื้อต่อกันเป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ เมื่อวานกดไป แปด ตันนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เห็น เอส พี อาร์ ซื้อนานๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาซื้อค่อนข้างเรียกเรียกง่ายๆเลยครับ ก็คือเหมือนซื้อแหลกนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อ รวมๆกันก็ประมาณราว ยี่สิบ กว่าตันแล้วนะครับ ซื้อมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็ อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ ในส่วนการซื้อขายของกองทุนนะครับ ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานก็อาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผลประกอบการที่พวกบริษัทที่จดทะเบียนนะครับ ผลกำไรยังโอเคนะครับ ก็ออกมาก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับ ผลกำไรพวกนี้มันเป็นงบที่ประกาศนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นในอดีตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่ sell on fact หรือว่าขายออกมานะครับ เนื่องจากมีนักลงทุนกลุ่มนึงนะครับ เขาก็ต้องซื้ออนาคตของบริษัทไว้ตั้งแต่ ก่อนที่มันจะประกาศงบแล้วนะครับ แล้วพอมันออกมากำไรจริงหุ้นก็ขึ้นนะครับ เขาก็ขายตอนหุ้นขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของกราฟทองของเรานะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับ เมื่อวานนะครับก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับ เกือบลึกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยืนอยู่แถวแถวหนึ่งสองสามศูนย์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าใน trend line ที่ผมตีตรงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ผมใช้นะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยแบบ regression นะครับ ก็ ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบบนกรอบล่างนะครับ อยู่ในส่วน ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คืออยู่ใน channel แบบเป็น sideway up นั่นเองนะครับ ก็คือแนวโน้มขาขึ้นแต่จะขึ้นแบบ sideway นั่นเองนะครับ ก็คือค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีย่อลงมาหรืออาจจะแกว่งตัวเป็น sideway ระหว่างทางแล้วถ้าแตะขอบล่างก็อาจจะมีปรับตัวกลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะ ช่วงเช้าเนี่ยอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็คือ ไปวัดใจนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ช่วงวัดใจ หนึ่งสองสามห้า นะครับ ผ่านไปได้ก็ไปต่อนะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า ห้าศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ แต่ในส่วนกราฟรายวันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสัญญาณบางอย่างนะครับ ก็คือว่า เมื่อวานนะครับ ราคาปิดอยู่ในแท่ง ในระยะของ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไฮไลท์ให้ดูนะครับ อ่า มันก็คือ ถ้าดูแค่แท่งเมื่อวานนะครับ ก็คือ สอง แท่งนี้นะครับ แท่งเขียวกับแท่งแดงๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็คือเกิดลักษณะ Inside Bar นั่นเองนะครับ เชิงเทคนิค Inside Bar นะครับ ก็ในส่วนของการเกิดบริเวณช่วงที่มันเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะซื้อเบรกนะครับ เนื่องจากการซื้อเบรกเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะเราเห็นมาแล้วว่าในกราฟรายชั่วโมงหรือรายสี่ชั่วโมงเนี่ยราคามา test สามสิบห้า ได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ก็เป็น สอง แนวนะครับ คนที่เอาเอาสำหรับคนที่มีของก่อนดีกว่านะครับ ผู้ลงทุนที่มีของนะครับ มีติดซื้อไว้นะครับ ทั้งซื้อแล้วติดดอยเดิมนะครับ แล้วก็พวกที่อ่าแบ่งเป็นอีกพวกหนึ่งก็คือสำหรับผู้ลงทุนที่ซื้อใหม่นะครับ ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ถือทำกำไรกันต่อไปได้นะครับ แบ่งขายทำกำไรก็แนวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สาม หนึ่งสองสามห้านะครับ แล้วก็ไปแบ่งขาย สี่เอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ อะไรก็ว่าไปนะครับ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า ส่วนสำหรับผู้ลงทุนที่ยังไม่มีของนะครับ แล้วรอจ้องจะเปิดสถานะนะครับ ก็แบ่งเป็น สอง แนวนะครับ ก็คือซื้อ ตอนที่ย่อนะครับ ก็จะ safe กว่านั่นเองก็คือรอราคาย่อลงมานะครับ ไม่หลุด สามสิบ หรือไม่หลุด ยี่สิบห้า นะครับ แนวนี้ก็สามารถซื้อกลับเข้าไปได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือซื้อเบรกนั่นเองนะครับ ก็คือซื้อเบรก หนึ่งสองสามห้า นะครับ ซึ่งก็จะต้องเสี่ยงหน่อยนะครับ แล้วก็จะต้อง action ไวนะครับ ก็คือต้องมีเวลาดูด้วยนะครับ เผื่อมันผิดทางต้อง cut loss ให้ไวนะครับ take profit ให้ไวเช่นกันนะครับ ตัว cut loss นะครับ ก็อยู่ในในส่วนของบทวิเคราะห์แล้วนะครับ สามารถดูได้ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับ ที่อยู่ใน YouTube นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์แล้วก็มุมมองสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนภาคบ่ายอีกทีในบทวิเคราะห์ใน ไลน์ Official นะครับ สวัสดีครับ